เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงกุ้ง หมูสับใส่ผักรวมค่ะ น่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคนมาทำแกงนี่ค่ะทุกคนแกงกุ้งหมูสับ นี่ค่ะใส่ผักรวมค่ะ อันนี้ ข้าวเบื่อพริก ผงนัวแล้วก็ รสดีค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่บวบกับฟักทองค่ะ อันนี้จะนานสุกหน่อยนะทุกคน ใส่ไปก่อน เดี๋ยวต้มไปสักพัก ฟักทองเริ่มนิ่มแล้วทุกคน จะใส่กุ้งกับหมูสับลงไปค่ะ เห็ด ผักกาดขาวแล้วก็ผักกะหล่ำค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ เดือดแล้วค่ะทุกคนนี่น่ากินมาก